ราศีกรกฎนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ เรื่องสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ครูบาอาจารย์ เจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้าน ท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณ เรามารับฟังความหมายกันได้เลยค่ะ เช็คพลังงาน ความเป็นตัวตนของชาวราศีกรกฎที่เข้ามาฟังคลิปนี้ก่อนนะคะ ทศกัณฐ์ออกรบ มีปัญหาหลายอย่างที่ต้องคิดต้องแก้ไขนะคะ มีหลายเรื่องที่ต้องตัดสินใจแล้วก็มีความกดดันพอสมควร แต่ว่าคุณจะผ่านไปได้นะ ไพ่ท่านท้าวทศรถ วาระบุญส่งผล สิ่งที่เราคิดว่ามันติดขัด สิ่งที่คิดว่ามันอาจจะไปไม่สุด สิ่งที่เราคิดว่ามันยาก มันกดดัน โดยเฉพาะการแก้ปัญหารวมถึงปัญหาหนี้สินต่างๆ จะผ่านไปได้ค่ะ ขอเช็คเรื่องการงาน ไพ่สัจธรรมนะคะ ไพ่พระ มีความวิตกกังวลในเรื่องของรายได้เนาะ มีความกังวลใจในรูปแบบการใช้ชีวิต แต่ว่าคุณเป็นคนเก่งนะ ไพ่หนุมานไม่ต้องไม่ต้องกังวลใจค่ะ ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ ถ้าคุณคิดจะทำเนี่ย ไพ่พระแม่โพธิ์ศพ ชีวิตพลิกฟื้นค่ะ ถ้าที่ผ่านมานะ คุณมีปัญหาหลายอย่าง มีหนี้สินรุงรังเนาะ หรือว่ามีเรื่องที่แบบตัดสินใจผิดพลาดไปบ้าง ปี สองห้าหกแปด เนี่ยจะเป็นปีที่คุณมีสติมากขึ้น มีความนิ่งมากขึ้น หลายท่าน หลายท่านที่เคย เคยสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมแล้ว รู้สึกว่ามันทำยาก ปีนี้คุณจะกลับมาปฏิบัติได้ใหม่ คือในเรื่องของทางโลกคุณก็ทำไปเนาะ เรื่องสัมมาอาชีพหน้าที่การงาน ส่วนเรื่องทางธรรมอะค่ะ ปีนี้จะเข้าถึงครูบาอาจารย์มากขึ้น โดยเฉพาะครูบาอาจารย์สายพระอริยสงฆ์ แทนคนที่เคารพนับถือ หลวงปู่ทวด หลวงปู่โต หลวงพ่อจรัญ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อปาน หลวงปู่ดู หลายท่านสวดคาถาพาหุงมหากา ชินบัญชร คาถาเงินล้าน คาถามหาจักรพรรดิ บางท่านสวดเมตตาใหญ่หรือพระไตรปิฎกด้วยซ้ำ ในคลิปนี้นะคะ มันหมายถึงตัวคุณเองค่ะ จะสามารถเปลี่ยนพลังงานได้อะค่ะ คุณจะปลดล็อกตัวเองได้ จากการเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิต ถ้าเคยแบบเป็นคนที่ใจร้อนวู่วามจะกลับมานิ่งมากขึ้น มีความสุขุมรอบคอบมากขึ้น เทพพุทธ โดดเด่นในเรื่องของการค้าและพาณิชย์ น่าจะบุกเบิกเริ่มต้น ค้าขาย หรือทำอะไรใหม่ๆ งานที่เกี่ยวกับการพูด นายหน้า หลายท่านก็จะมีผลงานที่โดดเด่นนะคะ พระวิษณุกรรม สามารถทำงานที่บ้านได้ บางคนก็มีความสามารถด้านงานช่าง การเขียนแบบ วิศวะ หรือบางท่านอาจจะแบบ เอ่อมองในเรื่องของธุรกิจ สายอาหารเครื่องดื่ม ความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผม แต่หลักๆอะค่ะ มันจะโดดเด่นในเรื่องของการบุกเบิกการค้าการขายงานออนไลน์ แต่ว่าสามารถทำที่บ้านได้อะค่ะ เป็น เป็นปีแห่งการแก้ปัญหาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส การต่อยอดในเรื่องของการทำธุรกิจ การบุกเบิกเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วประสบความสำเร็จ การเงินในปีนี้นะคะ ถ้ามีความวิตกกังวลเนาะ มีความวิตกกังวลในเรื่องของการเงิน จะปลดล็อกได้จะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่ง แต่วิธีการปลดล็อกในชุดนี้คือ เอ่อ ต้องไม่โฟกัสไปที่ปัญหา ไม่เครียด ไม่วิตกกังวล แล้วก็ถนอมสุขภาพด้วย หลายท่านนะคะ เอ่อ ใช้เวลากับการใช้ความคิดเนาะ หรือแก้ปัญหาไม่ตก ทำให้แบบนอนดึก หรือมีความเครียด หรือหลับยาก แต่ทางกลับกันนะคะ วิธีการปลดล็อกอะค่ะ อาจจะสวดมนต์นั่งสมาธิก่อนนอนเนาะ อ่า หรือว่าใครหลายๆท่านน่าจะเคยปฏิบัติ มีฐานในการปฏิบัติอยู่แล้วล่ะ กลับมามีความสุขกับการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ อ่า แล้วมันจะได้ในเรื่องของสติ แล้วก็จะเกิดปัญญา มีความรู้เป็นทรัพย์ อะไรที่คุณทำแล้วมีความสุข อะไรที่คุณทำแล้วจะตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้การค้าการขาย มันจะได้ในเรื่องของความรู้เป็นทรัพย์ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่ง ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี มีความรักตัวเองมากพอ ใส่ใจในเรื่องของรูปร่างหน้าตาเสื้อผ้าหน้าผม คุณจะดึงดูดความโชคดีเข้ามา แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องลงมือทำนะ อ่า เรารู้ว่าจุดอ่อนของเราคืออะไร จุดอ่อนคือมีความคิดหลายอย่าง หรืออยากทำหลายอย่างพร้อมๆกันแล้วยังไม่สามารถลำดับความสำคัญได้อย่างเงี้ย ลองลำดับความสำคัญดูค่ะ หรือว่าทำทีละเรื่องสำเร็จทีละอย่าง แล้วคุณจะมีความสุข ประสบความสำเร็จการเฉลิมฉลอง รวมถึงการบุกเบิก การบุกเบิกการค้าการขายงานออนไลน์ การทำงานที่เรารักทำแล้วมีความสุข งานที่เกี่ยวข้องกับดอกไม้ สัตว์เลี้ยง ศิลปะ การใช้ความคิดสร้างสรรค์ อาหารเครื่องดื่ม เสื้อผ้าหน้าผมความสวยความงามวงการบันเทิงหรือสายคอนเทนต์ จะโดดเด่นมาก ชุดนี้ไม่ได้เน้นการลงทุนสูงในเรื่องของการแก้ปัญหา แต่เน้นที่การกลับมาอยู่กับตัวเองอะค่ะ กลับมามีสติ ใช้สมาธิ มีความสุขในรูปแบบการใช้ชีวิตของคุณ แล้วก็ทำในสิ่งที่คุณรัก ทำแล้วมีความสุข ถ่ายทอดความสุขออกไป อย่างเช่นถ้าคุณเป็นสายอาหารเครื่องดื่มอย่างเงี้ย อาหารเพื่อสุขภาพ อ่า อาหารที่แบบทานแล้วแบบผิวพรรณดี รูปร่างหน้าตาดี ลดไขมันอย่างเงี้ย อ่า หรือสมุนไพร เครื่องดื่มสมุนไพร อาหารเป็นยาอย่างเงี้ยค่ะ บางท่านก็อาจจะเป็นสายช่าง มีความสามารถในเรื่องของการช่างทุกแขนง อ่า สามารถที่จะบุกเบิกทำเป็นอาชีพอิสระอาชีพเสริมที่บ้านได้ ตอบโจทย์ในเรื่องของการเงินแก้ปัญหาหนี้สินได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นความสุขความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าคุณไม่ลงมือทำแล้วในยุคนี้ จะค้าจะขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะต้องมีเรื่องของออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ก่อนที่คุณจะทำอะไรอะค่ะ อันดับแรกอะคุณต้องปลดล็อกตัวเองก่อน ปลดล็อกตัวเองจากความทุกข์ความวิตกกังวล กลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่ง แล้วการเงินหรือสิ่งที่คุณคาดหวังไว้เนี่ยค่ะ จะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจ ไพ่พระแม่โพธิ์ศพเป็นไพ่เศรษฐีนะ ส่วนไพ่เทพธิดาพระจันทร์เป็นไพ่เฉลิมฉลองค่ะ อยู่กับปัจจุบัน ไม่ต้องไปวิตกกังวล กับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แล้วก็ ไม่ย้อนกลับไปทุกข์กับอดีต แต่ทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ทำ จะช่วยให้คุณนะคะ พลิกสถานการณ์ พลิกวิกฤต พลิกวิกฤตเป็นโอกาส คือถ้าวันนั้นเอ่อเราเราไม่ติดขัด เราไม่ติดลบ หรือว่าเราไม่ไม่ได้เผชิญกับความผิดพลาดผิดหวังเนาะ อาจจะทำให้เราแบบ เข้าไม่ถึงการปฏิบัติที่แท้จริงก็ได้ อาจจะทำให้เราแบบไม่ได้เข้าถึงความรู้สึกที่แบบว่ามีความสุข แล้วก็เป็นความสงบอย่างแท้จริง แล้วที่สำคัญในชุดนี้ความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยมัน นอกจากมันแก้ปัญหาแล้วมันยังสร้างคุณค่าให้กับตัวเองอะค่ะ สร้างประโยชน์ให้กับผู้คน แล้วยังตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้ด้วย เจ้าที่เจ้าทางพลังของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณ ชาวราศีกรกฎเปรียบเสมือนพลังเสริมนะคะ ท่านคุ้มครองปกป้องรักษาดูแลคุณอยู่ตลอด คุณเป็นคนดีค่ะ คุณเป็นคนดีแล้วก็เป็นคนมีศีลธรรม บุกเบิกเริ่มต้นใหม่ค่ะ ไม่ต้องกังวลใจ อ่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว อาจจะมีคนเก่งเข้ามาช่วยเหลือหรือสนับสนุนส่งเสริม อาจจะได้เจอหุ้นส่วนที่ดี หรือเจ้านายที่ส่งเสริมลูกน้อง หรือเจ้านายที่มีลูกน้องบริวารที่เก่ง ทำให้คุณเนี่ยค่ะ สามารถประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น หลายท่านน่าจะบุกเบิกไปแล้วค่ะ เป็นการเริ่มต้นที่ถูกทาง ค่ะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จระยะไกล แต่จะต้องปลดล็อกในเรื่องของความวิตกกังวลนะ ค่ะ ปลดล็อกในเรื่องของความรู้สึกวิตกกังวล เพราะว่ามันจะทำให้คุณเหนื่อย แล้วก็หนัก แล้วมันจะทำให้ความสำเร็จล่าช้าขึ้น ไพ่ดาวพระเกตมงคล ไพ่ดาวพระเกตมงคล ถ้าถามถึงเรื่องพลังงานของเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้าน ไม่ไม่ต้องวิตกกังวลใจไปค่ะไพ่พระราหูแล้วก็ตามมาด้วยไพ่พระเกศ คุณเป็นคนดีคุณมีสัมผัส sixth sense รุนแรงคุณเป็นคนดวงแข็งตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แต่ให้รู้ว่าอย่างหนึ่งว่าคุณทำบาปไม่ขึ้นอย่าข้องเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาหรือเรื่องที่มัน ทำร้ายผู้คนอย่างเงี้ยค่ะดาวพระเกศมงคลขอให้ยึดมั่นในคุณงามความดีค่ะแล้วก็รู้ว่าตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหลายท่านเคารพนับถือพ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมาหรือศรัทธา ศรัทธา ศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เป็นพญานาค รวมถึง มีความสุขกับการสร้างบุญสร้างกุศลทุกรูปแบบตามกำลังที่คุณทำได้ทำบุญกับพระพุทธศาสนา ทุกครั้งที่คุณทำบุญนะคะก็อุทิศบุญออกด้วย อืมคือเรื่องของสัมมาชีพเราก็ทำไปค่ะบุญกุศลก็อยากให้สร้างอย่างต่อเนื่องค่ะ อยากให้ทำตลอด ผลลัพธ์ผลลัพธ์ที่คุณได้จากการสร้างบุญสร้างกุศลแล้วก็บุกเบิกเริ่มต้นใหม่ทำในสิ่งที่คุณรักทำในสิ่งที่คุณมีความสุข ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร มีความอุดมสมบูรณ์ค่ะการกินดีอยู่ดีมีความสุขที่แท้จริงกับรูปแบบการใช้ชีวิตอย่างที่คุณต้องการค่ะ ยังต้องระวังในเรื่องของความคิดที่มันขัดแย้งกันเองเนาะอ่าหรืออ่าตัดในเรื่องของความวิตกกังวลเรื่องของอุปสรรค โฟกัสกับเนี่ยหลายท่านยังมีความกังวลใจในเรื่องของการติดลบเนาะอ่าทีนี้อย่างที่บอกค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนค่ะไพ่พระพิรุณค่อยๆปรับไปค่ะค่อยๆปรับเปลี่ยนความคิดไป ค่อยๆทำไปค่ะค่อยๆทำไปเรื่อยๆจนคุณรู้สึกจนคุณรู้สึกว่าคุณสบายใจขึ้นนิ่งมากขึ้นนะคะ แล้วคุณจะพบกับการเปลี่ยนแปลง ที่ทำให้ชีวิตของคุณนะคะมีความสุขอย่างแท้จริงจบค่ะเทพพระอาทิตย์การเริ่มต้นใหม่อย่างมีความสุขการประสบความสำเร็จในทุกๆด้านทั้งในเรื่องการงานการเงินรวมถึงความรักดีๆที่จะมีเข้ามา ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จสมหวังดั่งคำทำนายนะคะอย่างที่บอกไปนะคะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุปสรรคความทุกข์ล้วนแล้วมาจากความคิดที่มาจากภายในของตัวเราค่ะเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนค่ะเริ่มต้นใหม่นะคะแสงสว่าง ความรู้สึกที่มันชัดเจนการบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆการเป็นหัวหน้าการเป็นผู้นำ การเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จและได้รับการยอมรับ ได้รับความศรัทธาจากคนในครอบครัวรวมถึงลูกน้องบริวาร เพราะฉะนั้นนะคะ ดึงความสามารถของคุณออกมา ทำในสิ่งที่คุณรักทำแล้วมีความสุข ลงมือทำจึงสำเร็จค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้อีกครั้งนะคะ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหน ส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนะคะ ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อทัก ไอ ดี ไลน์ ข้อมูลหน้าโปรไฟล์นะคะ ก่อนจากกันขอกำลังใจนิดนึงนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แทนค่าครูเพื่อเป็นกำลังใจให้สาธกาด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สาธกาพรหมยานค่ะ ไพ่พรหมยานพยากรณ์ค่ะ